สวัสดีค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศในชีวิตประจำวัน บทที่ 1 เรื่อง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มาเรียนรู้กันได้เลยค่ะ คอมพิวเตอร์คืออะไร คอมพิวเตอร์มาจากภาษาลาตินว่าคอมพิวเตอร์ ซึ่งหมายถึงการนับหรือการคำนวณ ความหมายของคอมพิวเตอร์ ในพจนานุกรมให้ความหมายของคอมพิวเตอร์ไว้ว่า เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เสมือนสมองกล ใช้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆ ที่ง่ายและซับซ้อนโดยวิธีทางคณิตศาสตร์ ในหนังสือให้ความหมายไว้ว่า เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มนุษย์ใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการข้อมูล ทั้งตัวเลข ตัวอักษร หรือสัญลักษณ์อื่นที่แทนความหมายในสิ่งต่างๆ วงจรในการทำงานพื้นฐาน The Information Processing Cycle นะคะ ก็จะมีภาพตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับคุณสมบัติของคอมพิวเตอร์นะคะ 1. ความเร็วของคอมพิวเตอร์ 2. ความเชื่อถือได้ 3. ความถูกต้องแม่นยำ 4. เก็บข้อมูลจำนวนมากๆได้ 5. ย้ายข้อมูลจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้อย่างรวดเร็ว จุดเด่น 4 ประการ หรือ S 4 ประการ 1. หน่วยเก็บ หรือ Storage 2. ความเร็ว หรือ Speed 3. ความเป็นอัตโนมัติ หรือ Self-Acting 4. ความน่าเชื่อถือ หรือ Sure แง่ลบของคอมพิวเตอร์ 1. โรงงานผลิตคอมพิวเตอร์ปล่อยสารเคมี 2. อาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยได้ถ้าใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน 3. การไว้ใจคอมพิวเตอร์ให้ทำงานใหญ่ๆนั้น บางครั้งอาจจะเกิดความเสียหายได้ ประเภทของเครื่องคอมพิวเตอร์ มีดังต่อไปนี้ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เมนเฟรม มินิคอมพิวเตอร์ เวิร์กสเตชัน ไมโครคอมพิวเตอร์ PDA เน็ตเวิร์กคอมพิวเตอร์ เอมเบดเดดคอมพิวเตอร์ องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นดังรูปภาพนะคะ วิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์มีดังต่อไปนี้ ลูกคิด เป็นเครื่องคำนวณเครื่องแรกที่มนุษย์ได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา โดยชาวตะวันออกหรือชาวจีน แท่งเนเปียร์ อุปกรณ์คำนวณที่ช่วยคูณเลขคิดค้นโดยจอห์น เนเปียร์ นักคณิตศาสตร์ชาวสกอต ไม้บรรทัดคำนวณ วิลเลียม ออสเตด ได้นำหลักการลอการิทึมของเนเปียร์มาพัฒนาเป็นไม้บรรทัดคำนวณ หรือสไตล์รูล โดยการนำค่าลอการิทึมมาเขียนเป็นสเกลบนแท่งไม้สองอัน เมื่อนำมาเลื่อนต่อกัน ก็จะอ่านค่าเป็นผลคูณหรือผลหารได้ นาฬิกาคำนวณ โดยใช้ตัวเลขของแท่งเนเปียร์บรรจุบนทรงกระบอก 6 ชุด แล้วใช้ฟันเฟืองเป็นตัวหมุนทดเวลาคูณเลข ประดิษฐ์โดยวิลเฮล์ม ซิกการ์ด ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องกลไกสำหรับคำนวณได้เป็นคนแรก เครื่องคำนวณของปาสกาล ประดิษฐ์ในปี 1642 โดยเบลส ปาสกาล นักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศส โดยเครื่องคำนวณนี้มีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม มีฟันเฟืองสำหรับตั้งและหมุนตัวเลขอยู่ด้านบน ถือได้ว่าเป็นเครื่องคำนวณใช้เฟืองเครื่องแรก เครื่องคำนวณของไลปนิซ ก็อตฟรีด ไลปนิซ นักคณิตศาสตร์ นักปรัชญา นักการทูต ชาวเยอรมัน สามารถทำการคูณและการหารได้โดยตรง ซึ่งอาศัยการหมุนวงล้อของเครื่องเอง เครื่องผลต่างของแบบเบจ ชาร์ลส์ แบบเบจ นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้ประดิษฐ์เครื่องผลต่าง Difference Engine ขึ้นมาในปี 1832 เป็นเครื่องคำนวณที่ประกอบด้วยฟันเฟืองจำนวนมาก สามารถคำนวณค่าของตารางได้โดยอัตโนมัติ แบบเบจ บิดาแห่งคอมพิวเตอร์ เครื่องประกอบด้วย 4 ส่วน คือ 1. ส่วนเก็บข้อมูล เป็นส่วนที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนำเข้า และผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณ 2. ส่วนประมวลผล เป็นส่วนที่ใช้ในการประมวลผลทางคณิตศาสตร์ 3. ส่วนควบคุม เป็นส่วนที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายข้อมูลระหว่างส่วนเก็บข้อมูล และส่วนประมวลผล 4. ส่วนรับข้อมูลเข้าและแสดงผลลัพธ์ เป็นส่วนที่ใช้รับข้อมูลจากภายนอกเครื่องเข้าสู่ส่วนเก็บข้อมูล และแสดงผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณทำให้เครื่องวิเคราะห์ เครื่องจัดเรียงบัตรเจาะรู ในปี 1886 ดร.ฮิวแมน ฮอลเลอริธ ได้พัฒนาเครื่องจัดเรียงบัตรเจาะรูแบบที่ใช้พลังงานไฟฟ้าขึ้น ในปี 1896 ได้ก่อตั้งบริษัทสำหรับเครื่องจักรในการจัดเรียงชื่อ Tabulating Machine Company ในปี 1911 ได้ขายหุ้นไปอีกกับบริษัท โดยจัดตั้งเป็น Computing Tabulating Recording Company ในปี 1924 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น International Business Machine Company หรือ IBM ABC เครื่องคำนวณขนาดเล็กที่ใช้หลอดสุญญากาศ ในปี 1940 จอห์น วินเซนต์ อาตานาซอฟ และลูกศิษย์ชื่อ คลิฟฟอร์ด เบอร์รี่ ร่วมกันประดิษฐ์เครื่องคำนวณขนาดเล็กที่ใช้หลอดสุญญากาศ ซึ่งนับว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ระบบดิจิตอลเครื่องแรก เรียกเครื่องนี้ว่า ABC หรือ Atanasoff Berry Computer Mac L ในปี 1943 บริษัท IBM โทมัส เจ เวตสัน ได้พัฒนาเครื่องคำนวณที่มีความสามารถเทียบเท่ากับคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็คือ เครื่องคิดเลขที่ใช้เครื่องกลไฟฟ้าเป็นตัวทำงาน ประกอบด้วยฟันเฟืองในการทำงาน อันเป็นการนำเอาเทคโนโลยีเครื่องวิเคราะห์แบบเบจมาปรับปรุงนั่นเอง ENIAC จอห์น ดับเบิลยู มอสลี และเจ เพรสเปอร์ แอ็กเกิร์ต นับว่าเป็นเครื่องคำนวณอิเล็กทรอนิกส์เครื่องแรกของโลก หรือเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลก ENIAC เป็นคำย่อของ Electronic Numerical Integrator and Computer เป็นเครื่องคำนวณที่มีจุดประสงค์เพื่อใช้งานในกองทัพ โดยใช้คำนวณตารางการยิงปืนใหญ่ วิถีกระสุนปืนใหญ่ EDVAC เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่สามารถเก็บคำสั่งเอาไว้ทำงานในหน่วยความจำ พัฒนาโดยจอห์น ฟอน นอยมาน นักคณิตศาสตร์ชาวฮังการี ร่วมกับทิม มอสลีย์และเอ็กเกิร์ต โดยฟอน นอยมาน แนวคิดที่น่าสนใจเกี่ยวกับการทำงานของคอมพิวเตอร์จนได้รับการขนานนามว่า สถาปัตยกรรมฟอน นอยมาน ยุคของคอมพิวเตอร์มีดังนี้ คอมพิวเตอร์ยุคที่หนึ่ง เริ่มจากปี ค.ศ. 1951 ถึง 1958 ใช้หลอดสุญญากาศ ลักษณะเฉพาะของคอมพิวเตอร์ยุคที่หนึ่ง ใช้หลอดสุญญากาศส่วนประกอบหลัก ตัวเครื่องมีขนาดใหญ่ ใช้กำลังไฟฟ้าสูง เกิดความร้อนสูง ทำงานด้วยภาษาเครื่อง คอมพิวเตอร์ยุคที่สอง ปี ค.ศ. 1959 ถึง 1964 ใช้ทรานซิสเตอร์เป็นวงจรสำคัญ โดยทรานซิสเตอร์เป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่มีขนาดเล็กกว่าหลอดสุญญากาศมาก แต่มีความจำที่สูงกว่า ไม่ต้องใช้เวลาในการวอร์มอัพ ใช้พลังงานต่ำ ทำงานด้วยความเร็วที่สูงกว่า เกิดภาษาแอสเซมบลี และภาษาฟอร์ทรานและโคบอล คอมพิวเตอร์ยุคที่สาม ปี ค.ศ. 1965 ถึง 1670 เป็นยุคที่คอมพิวเตอร์เริ่มปรับเปลี่ยนมาก เนื่องจากมีการพัฒนาแผงวงจรไฟฟ้ารวมอยู่บนแผ่นซิลิคอนเล็กๆ มาแทนวงจรพิมพ์ลาย ทำให้เกิดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กลงมาระดับมินิคอมพิวเตอร์ กำเนิดภาษา RPG APL และเบสิก คอมพิวเตอร์ยุคที่ 4 ในปี ค.ศ. 1971 ถึงปัจจุบัน เป็นยุคของวงจร VLSI ในรูปของไมโครโปรเซสเซอร์ เปลี่ยนระบบหน่วยความจำจากวงแหวนแม่เหล็กเป็นหน่วยความจำสารกึ่งตัวนำที่เรียกว่าแรม ส่งผลให้เกิดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล หรือที่เรียกว่า PC คอมพิวเตอร์ยุคที่ 5 เครือข่ายคอมพิวเตอร์สามารถคำนวณผลได้ล้านไบต์หรือเทราไบต์ต่อวินาที องค์กรที่กำหนดมาตรฐานที่สำคัญดังต่อไปนี้ ISO กำหนดมาตรฐาน OSI Protocol Suite ANSI มาตรฐานของอเมริกา EIA มาตรฐานทางด้านสัญญาณไฟฟ้า IEEE เป็นองค์กรผู้เชี่ยวชาญไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ กำหนดมาตรฐานทางเครือข่ายท้องถิ่น ITU-T เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่กำหนดนโยบายและอนุมัติมาตรฐานอินเทอร์เน็ต เป็นองค์กรมาตรฐานทางโทรคมนาคมหรือโมเด็ม IAB เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่กำหนดนโยบายและอนุมัติมาตรฐานอินเทอร์เน็ตโปรโตคอล สำหรับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็จบลงไปแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย